เปิดไว้ก็ได้ โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ต่อจากคลิปเมื่อกี้เลยคือคลิป decklist นะครับ
ครับผม
<laughs> สำหรับชิรานุย ก็ ไม่มีอะไรมากครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่ม decklist กันก่อนเลยเนาะ อ่ะแยกไอ้ตาแยกเกตให้ไว้แน่หน่อยดิ
เทคตัวนี้เข้าหนึ่งติดเกียร์หนึ่ง
จะเหมือนกันปะวะเนี่ย
เกตศูนย์ครับเป็นตัวเริ่ม
ติด
ของชิรานุยนะ ที่บอกว่า โดนไล่ทับได้จั่ว แล้วก็เริ่มที่หลัง
มันจะเหมือนกัน
ได้
ลิฟมันจะเหมือนลิฟทู
คิดเองคิดเอง
เขาเรียกว่าอะไรนะ quick shield อ่ะ
คิด
ต่อไปครับผม trigger นะ คุณอาจจะตกไม่ต้องตกใจนะครับ ผมใส่ฮิว8ไม่ใช่ นี่ครับ ฮิว4เป็นมาตรฐานของทุก clan
ที่เหลือก็เป็น critical trigger
กี่รอบ
ที่เหลือก็
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
นี่ครับผม cri
สองรอบแล้วกัน23
cri
สกิล
cri cri 12 heal 4ครับ
อันนี้ไม่ต้องตกใจนะ art มันเท่เฉยพิมพ์มาใส่
บวก 25,000
ใช่ มันเอามาช่วยเสริมของไอ้เจ้าภาค
38,000เท่าไหร่
G ครับที่เขาทิ้งไป
33 38 2ได้
เพราะนั้นไม่เป็นไร
เอาเนาะ
อ่ะต่อไปครับ เกรดหนึ่ง เอาไปนี่ดีกว่า
ชิบะคุง
5 5 6
เกรดหนึ่งครับผมเป็นชิบะครับ ชิบะเทคบอกว่า
เทคบอลก่อนก็ได้
เทคบนถ้ามี
33
ถ้ามีไอ้
token
กี่ได้
ไหนวะ
แล้วเดี๋ยว
decoy token
นี่ถ้ามีคนนี้
ถ้ามีโทเค็นอยู่ในสนามครับ มันเป็นเทคคอนนะมันจะยืน5,000ตลอด turn ตลอดเกมตลอดเกม
มันจะบวก 5,000 ตลอดเกม
มีสองใบก็บวกแค่5,000นะเพราะว่ามันเทคคอน
เป็น skill คอน
เท่าเดิม
skill ล่างก็เหมือนเดิม
เปิด
38
เปิด5 หา3
5หา 3
33
<laughs> แล้วก็ได้
ถ้าเจอก็ทิ้ง1นะ
ใช่ เจอแล้วทิ้งหนึ่งไอตัวนี้ครับผมเป็น
ฟูบุกิ
ฟูบุกิ
เป็นตัวทิ้งมือ1จั่ว1แล้วก็ถ้า dam เนี่ยเรามีหงายหน้าอยู่1ใบหรือต่ำกว่าเนี่ยเขาจะชาร์จ1
ได้ แล้วก็บวก3,000
แล้วเข้าตะกล่องไป
ก็เป็นตัว boost 11ถือว่าดีอยู่ แต่
โอ้โหราคา
คุณต้องมี
เหมือนเดิมเท่าเดิม
<laughs> แต่คุณต้องมี
แรง
unit 3ใบนะครับ
ใช่
ฮิวพลัง
โอเคมาต่อไปครับผมตัวนี้ครับ
ขี้พลัง
เป็นมันเป็นกระรอกเป็นตัวอะไรวะ
ฮิวพลัง
เหลือ 33
กระลอกกระลอก
เป็นกระรอกครับ skill กระรอกครับบอกว่าเหมือนตัวนี้เลย ถ้ามีโทเค็นอยู่บวก 5,000แล้วก็เทคล่างครับ บอกว่าเมื่อลง van หรือ rear ก็ได้ ถ้า van
แวนของเรากับแวนคู่แข่งเท่ากันเนี่ยเกรดเท่ากันเราสามารถ
ไม่เข้า 30,000เข้า
soul blast ได้
แต่ถ้าไม่เท่ากันนะครับ
ตัวนี้นะ
เป็นเราเป็นเกรดหนึ่งเขาเป็นเกรดสองหรือ
1 2
เราเป็นเกรดสองเขาเป็นเกรดหนึ่งเนี่ย
อันนี้กัน
ต้อง counter blast หนึ่งครับ
5
แล้วเปิด7หาชิรานุยขึ้นมือครับ แล้วไม่ต้องทิ้ง
ตัวเปิด7หา
4 5 6
ต่อไปน้องคนนี้ครับผม เทคบอกว่า
3
เทคบนนะครับ เมื่อลงช่อง
5
rear นะ
6
คู่แข่งเลือกทิ้งการ์ด คู่แข่งเลือกการ์ดจากมือตัวเองเนี่ย
อันนี้7
แล้วก็ทิ้งการ์ดไปนั้นนะครับ แล้วถ้าคู่แข่งมีการ์ด5ใบหรือต่ำกว่าเนี่ยคู่แข่งได้จั่วการ์ด
การอันนี้แล้วใช่ไหม
อันนั้นกันไปแล้ว
1ใบนะ
เสร็จ
อันนี้กัน
แล้วก็อีกเทคหนึ่งครับ เมื่อถูก ride ทับนะเทคล่าง soul blast ออกหนึ่งครับ แล้วก็ถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรด2หรือสูงกว่าเนี่ย
จบ
คู่แข่งเลือกการ์ดจาก มือของตัวเองหนึ่งใบแล้วทิ้งการ์ดไปนั้นครับ แล้วถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรด1หรือต่ำกว่า เราจะได้จั่ว ก็คือถ้าเริ่มก่อนคุณจะได้เปรียบครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ผมก็เริ่มทีหลังตลอดเลย
สกิลนี่ ไออีคนใดมันเกรด3หมด
มาเข้า
ซ้าย
อ่ะ เอาไว้นี้เอาไว้นี้
เกรดหนึ่งหมดแล้ว
เกรดหนึ่งหมดละ
ไปเกรดสองตัวสามัญประจำแคน Nubatama
ไอ้เจ้ามันชื่ออะไรไม่รู้
อะไรวะจำไม่ได้ละลืมชื่อ
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
แป๊บแป๊บแป๊บหาภาษาไทยก่อน
โอ้โหตายตายตายแบบนี้
มี หาแล้ว
น้องชื่อว่า มังกรนินจามากัสเกลไปเทคครับผมบอกว่าเมื่อลง van rear นะ counter blast หนึ่ง soul
โซ
ติดเทิร์น
หนึ่ง
หนึ่ง
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ติดเหรอติด
บวกห้าบวก 6,000
ชิบหาย
ตี15
ใช่ตี15 อีกเทคหนึ่งครับเมื่อตีเสร็จ
มันจะตีไหม
อ้าวแน่นอนอยู่แล้ว
เอามันเข้าโซ่แล้วก็เด้งเพื่อนกลับขึ้นมือแค่นั้นแหละ
พอ
ไม่กัด
ต่อไปครับผมเป็นคนนี้นะ
โนทิก
ช่อง rear ครับ skill บอกว่า
ฮิว เป็นพลัง
ตี
เมื่อโทเค็นเราตี
15 บวก8
counter blast หนึ่ง
ชนอีก เจ็บปะ
เมื่อโทเค็นเราตีเป็นหน้ากากแห่งการบงการนะครับ
มัน 23 ได้ไงวะ 15 บวก 8 3
counter blast แล้วก็ soul blast ค้นหาการ์ดจากกองของคุณไม่เกินหนึ่งใบที่มีชื่อเหมือนกับ
จะปล่อยใช่ไหม อันเนี้ย 25
vanguard
ยืน
ที่มีชื่อเหมือนกับ vanguard นะครับ แล้วก็นำการ์ดนั้นเข้าสู่ soul แล้วก็ถ้านำการ์ดนั้นเข้าสู่ soul เนี่ยไอตัวเนี้ยมันจะบวก
หมื่น
สกิล
15,000เนี่ยในถ้าไอเนี่ยตีนะ
ไลท์
ต่อไปครับผม เป็นคนนี้
เข้าเทิร์นจั่ว
คนนี้บอกว่า skill
ไลท์เจเนเรชั่น
ถ้ามีโทเค็นอยู่ในสนามบวก5,000เนาะอีกเทคนึงบอกว่าเมื่อตี
โคโนเจ็ตดากอน
ช่อง van rear นะครับ เมื่อตี counter blast หนึ่งดูดเพื่อนขึ้นมือ
แล้วก็คอไอ
แล้วก็ call
ขอนไม้สองใบหรือหนึ่งใบก็ได้เพราะว่ามันบอกว่าไม่เกิน
แวนการ์ด
ไม่กัด
สองใบ
ไม่เกินสองใบครับผม
คิ
แต่ส่วนใหญ่ผมจะ call สองนะ เอาไปเสพ
ฮิวได้
ใช่
แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เลยว่ะจริง
มันไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ
ฮิวทิกเกอร์
โอเค
แต่ก็เก่งอ่ะ
โนเทค
โอ้การ์ด
แต่
ไป
สองเทิร์นเอง
จัดการไปจัดการ
ต่อไปเกรดสาม
10 เทิร์น
บอกแล้วมันจริง
พระเอกของเด็ก
นะเพิ่มเมด
เก่งข้อมันยากไอ้สัส
ไปของเด็กครับผม
เอาเท่าไหร่
20
ก็บอกแล้ว4-5 ใบ
โอเคนะ
เห็นไหม
เป็นร่างแรกก่อนครับร่างแรกชื่อว่าอะไรเนี่ย มังกรนินจา หรือว่ามังกรปีศาจมังกรนินจาอะไรสักอย่างเนี่ยชิรานุยนะครับ skill บอกว่า text บน act เป็นช่อง van นะครับ ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบค้นหาไอชิรานุยโอบุโระ จากในกองไม่เกินหนึ่งใบเอามา ride ในสภาพ stand นะครับ
4 โมงแล้วพี่
แล้วก็
จริงปะเนี่ย
สลับกองการ์ดคุณครับผม
4 โมง2
อีกเทคหนึ่งครับ เป็นเทคล่าง
ไปตั้งแต่ 400
อยู่ rear นะ skill บอกว่าเมื่อตี
ไอ้คุณมา
วิ่งไปจีบหน้าคนขับ
ถ้า van ติดชื่อชิรานุยในชื่อการ์ดเนี่ยนำมันจะบวกพลังหมื่นก็คือตี22แล้วก็ เมื่อจบการต่อสู้นั้นเนี่ย เอามันเข้า soul ครับ แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็เลือก rear guard ของคู่แข่งไม่เกินหนึ่งใบครับ
ใช้ง่ายไหมครับ
คู่แข่งนำการ์ดนั้นขึ้นมือแล้วก็คู่แข่งเลือกทิ้งการ์ดหนึ่งใบ
ไม่เห็นสภาพกูเหรอ
มึงเอามากันตั้ง
เป็นร่างแรกที่
เด็กมึงเปลี่ยนกันเยอะเลย
แม่งเอ้ย
โอเคนะ ปั้นไม่
ต่อไปครับผมชิรานุยโอโบโรนะ
ลองเจอได้แค่ยังไง
skill ครับผมบอกว่าเป็น
ไม่หลอก ว่าไม่หลอก
text con
ไม่รอด
text บนนะ เป็น con ช่อง van
เล่นแบบเดิมเก่งกว่า
ใน turn คุณครับ ถ้าใน soul คุณมีการ์ดที่มีคำว่าชิรานุยในชื่อการ์ดสองใบหรือมากกว่า
ชนะเลย การันตี
ไอเนี่ยมันจะบวก15,000 ก็คือตี 27แล้วก็
2เทิร์นก็ชนะแล้ว
เมื่อจะทำการ drive check ในการต่อสู้ที่หน้ากากไอแห่งการบงการตีเนี่ย
ไป
มันอยู่ไหนวะ อันนี้ ถ้าไอเนี่ยตีอ่ะมันจะได้ drive check ตามจำนวนที่มันไปก๊อปเข้ามานะครับ ถ้ามันก๊อปเกรดหนึ่งก็ได้หนึ่งใบก๊อปเกรดสามก็ได้ สองใบก๊อปเกรดสี่ก็ได้สี่ใบก๊อปเกรดห้าก็ได้ แล้วแต่ดวงที่เปิดได้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เกรด5มันตีเสร็จมันหายนะ
แล้วก็
แอคทีฟเป็นสี่ใบ
อีกเทคหนึ่งนะครับ เป็นเทคล่าง
ไปยัง
เป็นช่อง van นะ act counter blast 1ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบ เลือก unit ของคู่แข่งจาก rear guard หรือว่า drop zone เนี่ย ไม่เกินหนึ่งใบครับ bind การ์ดใบนั้นนะ แล้วไอเราก็จะได้ call token มา ก็คือ call ไอ้นี่ แล้วไอเนี่ยจะได้ทุกอย่างของไอตัวที่มันโดนบายไป แล้วก็เมื่อจบ turn เอาไอโทเค็นเนี่ยออกจากเกม
ขอเรียกว่าตลาดล่าง
ก็คือ retire ทิ้งนั่นแหละครับ
มันตาย
อ่ะ ก็ ส่วน combo ของ deck เดี๋ยว
ไปดูคลิปแรก
ไปดูในคลิปแรกเอา เพราะว่าจะกลับบ้านแล้ว
แล้วพันหนึ่งลงคลิปนี้ก่อนแล้วคลิปแรกเป็นคลิปไหนวะ
ไอชิบหายแล้ว
แล้วประเด็นคือ combo แม่งไม่ตายตัวด้วยนะ
ใช่แล้วแต่ท่าคุณจะเล่นครับ เหมือน Dark แหละ คุณอยากเล่นท่าไหนก็จัดท่านั้นเลย เออผมทำไอ้นี่นะชาลาฮอตมานะ ถ้ามีใครสนใจก็ บอกได้ครับผม <laughs> ยินดียินดีทำยินดีทำ
มีใครรักเมกาไหมครับ เมกา เมกายังมีนะ เมกาก็มีนะ
แมลง
มีทุกสายเลย
น่ารักนะ
แล้วก็มี เมสยาที่เอาไปรวมร่างกับเคออสซึ่งผมก็ไม่เข้าใจแม่งคิดเชี่ยอะไรอยู่
เกียเลย
แล้วก็ แกนบูใช่ เดี๋ยวผมทำให้ครับ ผมลืมเดี๋ยวผมทำให้
เล่นคนเดียวนะเทเลนซีเล่นคนเดียวไป
แล้วก็ไอ้สองคนนี้ ถ้าอยากเห็นก็บอกได้
สองคนนี้ครับผม ถ้าอยากเห็น decklist ก็สามารถบอกได้ครับ แต่ต้าคุงมันจะปัดทิ้งโดยการที่บอกว่า
เชื่อ ฮันโซ เหี้ย
<laughs> เออ นั่นแหละ
อย่าเล่นครับสายฮันโซมันกากเล่นอย่างนี้เถอะเจียหนุ่ย
โอเคครับ แล้วมาเจอกันใหม่ คลิปหน้าไม่ช้าก็นาน บ๊ายบาย